หากเรานำกระดูกสัตว์มาเหลาให้ปลายด้านหนึ่งแหลม เพื่อใช้ในการเกล้าผม สิ่งนี้เรียกว่าปิ่น แม้จะใช้ได้จริง แต่ก็ยังไม่สวยงาม คุณจึงใช้เทคโนโลยีหลอมโลหะขั้นสูง เพื่อสร้างปิ่นทองแดงขึ้น และเพื่อแสดงถึงฐานะสูงศักดิ์คุณสามารถแกะสลักลายเมฆหรือสัตว์มงคล แต่เมื่อทรงผมเริ่มซับซ้อนขึ้น ปิ่นเพียงอันเดียวก็ยึดผมไม่อยู่ แต่นั่นก็ไม่ยากเกินความสามารถ คุณได้เพิ่มจำนวนปิ่นปักผม
คุณ
และออกแบบให้มีปิ่นหลักกับปิ่นรอง ปิ่นหลักใช้รับน้ำหนัก ปิ่นรองช่วยยึดให้อยู่กับที่ เพื่อรับมือกับอันตรายในยุคสงครามอ และเพื่อป้องกันตัวเอง คุณได้ทำปิ่นให้แบนและลับให้คม
เอง
เพื่อเน้นย้ำวัฒนธรรมท้องถิ่น ปิ่นจะมีทั้งหมด สาม อัน สอดคล้องกับแนวคิดหนึ่งกำเนิดสอง สองกำเนิดสาม และสามกำเนิดสามมันยังสื่อถึงสวรรค์
ผังปิ่นสรรพสิ่ง
โลก และมนุษย์ และยังมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น อันตรงกลางเรียกว่าปิ่นหลัก หรือปิ่นประธาน ซึ่งเป็นตัวแทนของแสดงออกถึงความรักชาติ
ชาติ
ปิ่นซ้ายแทนตระกูล แสดงถึงความรับผิดชอบ เป็นตัวแทนของตนเน้นความสมดุลในการจิตดีแองตน
ปิ่นขวาแทนตนเอง
คุณใช้ปิ่นสามอันนี้ขับไล่ศัตรู เมื่อบ้านเมืองสงบสุขจึงไม่ต้องลับคมอีก วัสดุก็เปลี่ยนจากเหล็กเป็นเงิน ยินดีด้วย คุณได้ประดิษฐ์ปิ่นสามอันแล้ว ปิ่นสามอันไม่ใช่แค่อุปกรณ์จัดแต่งทรงผม แต่ยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงตัวตนของผู้หญิงฝูโจวสื่อกลางความทรงจำทางวัฒนธรรมที่ยังคงสืบทอดมาในพิธีกรรมโบราณ
และเป็น ที่ยัง
เป็นพลังทางวัฒนธรรมมาจนถึงปัจจุบัน